ดีนะน้องนะ วันนี้เจอกับพี่หนุงหนิง Touring family นะน้องนะนี่พี่หนุงหนิงจะพาไปขับรถเล่นแล้วก็ไปเที่ยวสวนทุเรียนขั้นบันไดแล้วก็ไปกางเต็นท์กันในป่านะน้องนะ แล้วก็วันนี้นะน้องนะ พี่หนุงหนิงตื่นเช้าเป็นพิเศษนะพอได้เที่ยวนะน้องนะเราก็ขับขับไปนะน้องระหว่างทางชาติวิวมันดีอะโรย แล้วพี่หนุงหนิงก็แวะทักทายและเช็คชื่อกับรปภหมู่บ้านก่อนนะน้องนะอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะน้องนะ
ที่นี่ก็อำเภอ
แล้วตอนที่พี่หนุงหนิงขับรถเนี่ยจะมีหมอกอยู่ด้วย พี่หนุงหนิงก็ตื่นมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆนะน้องนะ และพี่หนุงหนิงคิดว่ากำลังขับรถอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วเราก็มาถึงสวนทุเรียนขั้นบันไดกันแล้วนะน้องนะ และที่นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่อีกหนึ่งที่นะน้องนะที่น่าเที่ยวของจังหวัดสงขลา ช่วงนี้พี่นุงหนิงไปไหนไม่ได้นะเที่ยวอยู่ในจังหวัดสงขลานะน้องนะ และพี่นุงหนิงก็มีโอกาสได้สอบถามกับเจ้าของสวนทุเรียนนี้นะน้องนะ ถ้าเราขึ้นไปบนยอดนู่นนะกับนู่นนู่นนู่นแล้วมองมาทางนี้เราจะเห็นประเทศมาเลเซียนะน้องนะ แล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะ เพื่อไปจุดกางเต็นท์บรรยากาศก็จะหนาวหนาวหน่อยนะน้องนะก็มาถึงที่กางเต็นท์ริมน้ำของเรากันแล้วนะน้องนะ
แล้วเรา
คือบรรยากาศนี้มันก็จะคล้ายๆกับคีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชหน่อยนะน้องนะ น้ำก็เย็นเฉียบ แล้วก็เต็นท์หลังสีชมพูนี่เป็นของพี่นงหนิงเองนะน้องนะ คืนนี้เราจะพักแรมกันที่นี่หนึ่งคืนนะน้องนะ พอเริ่มตกดึกอากาศมันก็จะหนาวหนาวหน่อยนะ พี่นงหนิงก็รู้สึกเหนื่อยล้าเลยตอนนี้นะน้องนะสำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ก่อนนะน้องนะพอตื่นเช้ามาพี่หนิงก็รู้สึกสดชื่นและพี่นงหนิงก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะน้องนะขอบคุณทุกๆคนที่รับชมกันด้วยนะน้องนะไว้คลิปหน้าพี่นงหนิงไปเที่ยวไหนอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะน้องนะ ขอขอบคุณครับ